จะบอกว่ามัดผมเป็นอะไรที่
มุมไหนเนี่ยอ้วนปะเนี่ย
ตอนนี้นะคะก็เลิกงานแล้วนะคะ เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะทุกคน แล้วเดี๋ยวจะไปสนามแบด ตอนนี้ก็มาถึงสนามเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ มัดผมนะทุกคนเพราะว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว จะบอกว่ามัดผมเป็นอะไรที่ยากมากเวอร์สำหรับผู้หญิงผมยาว เพราะว่าตอนนี้คือใช้หนังยางแบบนี้ แต่มันเอาไม่อยู่นะคะ ก็เลยจะใช้แบบนี้ ผู้หญิงคนไหนนะคะ ผมยาวนะคะ มี ทรงผมไหนแนะนำได้นะคะ เพราะว่าเราไม่อยู่จริงๆ เราจะมาเป็นรอย ตอนตีก็จะมีหลุดบ้าง ทั้งหัวตอนนี้นะคะ มีหนังยางอยู่ทั้งหมด7เส้น ไม่งั้นไม่พอ เรียบร้อย เดี๋ยวไปรอตีกัน
จะ
นี่
ชนะครับ พอดีชนะครับ นี่
ยูทูบเบอร์เก่าปะคะเนี่ย
แพ้ครับ
เออ
เฮ้ยมุมไหนเนี่ยอ้วนปะเนี่ย
ลองดูเองดิ
อ่ะ
ก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลา จะ5 ทุ่มแล้วนะคะ4 ทุ่ม 53 แล้วนะคะ ก็จะตีแบบประมาณนี้ทุกคนที่สนามนะคะ ก็จะเริ่มตีดึกนิดนึงก็คือประมาณ2ทุ่มนะคะ แล้วก็เลิก4ทุ่มครึ่งแต่ว่าที่สนามหรือกวนบุฟเฟ่ก็คือจัดจนกว่าคนจะหมดนะคะ บางวันก็4ทุ่มครึ่ง5ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งก็แล้วแต่วันไปเลยนะคะ ก็ที่ไปตีนะคะ ก็จะเป็นกวนบุฟเฟ่นะทุกคนบุฟเฟ่นะคะ ก็คือจะมีผู้จัดเนาะแล้วก็ใครก็สามารถไปตีได้นะคะ แต่ละบุฟเฟ่ก็อาจจะมีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันออกไป เช่น ค่าสนามนะคะ ค่าลูก รับมือตั้งแต่มือระดับไหนนะคะ หรือว่ามีการ เรียกว่าแบบมีวิธีการจัดการแตกต่างกันไป เช่นแบบว่า จัดมือนะคะ การเสิร์ฟก็แล้วแต่บุฟเฟ่แต่ละที่เนาะ ส่วนก๊วนนะคะ ก็จะเป็นก๊วนแบบว่าก๊วนเพื่อนกันจัดกันเองนะคะ จนขยายกลุ่มออกไป หรือเป็นก๊วนที่ทำงานตีกันเองนะคะ แล้วก็เอาคนนู้นมาตีด้วย เอาคนนี้มาตีด้วย ก็จะแตกต่างกันเนาะ ระหว่างก๊วนกับบุฟเฟ่ค่าก๊วนเนี่ยก็อาจจะ หารค่าลูกค่าสนามไปเลยนะคะ ส่วนบุฟเฟ่เนี่ยเขาก็อาจจะคิดราคาอีกแบบหนึ่งก็แตกต่างกันประมาณนี้นะคะ ก็ใครที่เข้ามาดูนะคะ ก็ฝากไปติดตามแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะคะ ทั้ง TikTok Facebook นะคะ Instagram เนาะ Badminjai นะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนด้วย ใครที่ตามมาจาก TikTok หรือใครที่ดูเห็นผ่าน YouTube นะคะ ก็ฝากไปติดตาม TikTok ด้วยค่ะ